คดีน้องชมพู่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้วิเคราะห์อย่างน่าสนใจดังนี้ ตำรวจตั้งประเด็นช่วงแรกๆปมขัดแย้งในครอบครัว น้าสาวและน้าชายไปรับน้องที่โรงพยาบาลผ่าชันสูตรนำกลับบ้าน ข่าววันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤษภาคม หกสาม คำชี้แจงของญาติเคยทะเลาะกันไหม ข่าววันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม น้าชมพู่ยันไม่เกี่ยวกับการตายของหลาน ผิดใจงอนกับแม่น้องชมพู่ไม่คิดฆ่าเป็นหลานรัก ตำรวจเข้าเก็บหลักฐานจากขนสัตว์ ข่าววันที่ สิบเก้า มิถุนายน หกสาม ตำรวจเก็บหลักฐานกล้องติดหน้ารถ ข่าววันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หกสาม มีเจ้าหน้าที่มาเก็บหลักฐานกล้องติดหน้ารถน้าเขยเพื่อตรวจสอบการใช้งานรถ วันที่ สิบเอ็ดทับห้าทับหกสาม วันเกิดเหตุ เพราะจุดที่ชมพู่หายตัวนั้นอยู่บริเวณหน้าบ้านของน้าสาวและน้าเขย น้องเล่นดินอยู่ใต้ต้นมะม่วงก่อนหายตัวไป ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คนแรกบอกว่ากูยอมใจไปหาซื้อจอบไหนมาขุดเก่ง คนต่อมานะครับบอกว่าเบี่ยงประเด็นเฉยๆน่ะ ประมาณว่าตรวจทักทายทุกบ้าน แต่ก็ไม่ได้เอาอะไรไปทำไรหรอกมั้ง ขนาดคลิปน่ะเอาไปยังบอกไฟล์เสียได้เลย คนต่อมานะครับบอกว่าใช่ตามที่เรามีลางสังหรณ์นะ คือน้องโดนหลอกไปที่บ่อเลี้ยงหนู และแกล้งน้องเล่นๆน่ะ อุ้มน้องใส่บ่อแล้วปิดฝา แล้วมาบอกว่าน้องหาย และพอทุกคนออกไปตามหา แกก็เลยอุ้มน้องออกมาจากบ่อในสภาพที่น้องชักตาเบิกโพรง มือหงิกงอ และเนื้อตัวมีรอยขีดข่วน และพี่สาวน้องจะเจอเป็นคนแรก คนถัดมานะครับบอกว่าคารวะต้องค้นดูใน YouTube บ้างละ คนถัดมานะครับบอกว่าเราสงสัยสองผัวเมียนี้มานานมาก คนถัดมานะครับบอกว่าวันที่เรียกลูกบ้านมาประชุมเหตุที่ลุงปรักธูปกับหัว ตัวน้าตอน่ะ เหมือนตัวตั้งตัวตี ใครมีคลิปข่าวในวันนั้นเราอยากดู คนถัดมานะครับบอกว่าพิมพ์ไปว่ากดดันลุงขอขมานะคะ คนถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าใช่ใช่ค่ะ เห็นเหมือนกันแบบนั่งไม่ติดเลยค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าเหมือนจะเช็คยอดคนที่มาร่วมว่าเยอะหรือเปล่า คนถัดมานะครับบอกว่าใช่ใช่สองคนผัวเมียที่ไปเกี่ยวหญ้าไหมน่ะ ถ้าใช่เนี่ยเราสงสัยสองคนนี้ คนถัดมานะครับบอกว่าใช่จ้า คนถัดมานะครับบอกว่าวิเคราะห์คนนี้ไว้นานแล้วนะตั้งแต่โพสต์แรกน่ะที่เข้ามาเผือกคนถัดมานะครับบอกว่า นี่โพสต์แรก ความคืบหน้าล่าสุดจากคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรนะครับได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวโดยมีข้อความดังนี้ ได้ยินในข่าว AMARIN TV ว่าน้าตอไปเดินห้างก็โดนตะโกนด่าไปไหนก็โดนด่าเข้ามาในเมืองเป็นไงล่ะครับ อย่าเล่นกับโซเชียลนะ คนที่ชื่นชมคุณน่ะ ไม่มีใครมาเดินห้างกับคุณหรอก อย่าเกาะกระแสพาดพิงคนอื่นดีนัก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดยคุณจักรีนะครับได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่าถ้ายังไม่หยุดเกาะกระแสเผลอๆเดินไปอาจโดนตีนโดนหมัด รีบหยุดให้ไว ก่อนที่คนจะเกลียดมากกว่านี้ คอมเมนต์ถัดมาคุณจักรีนะครับบอกว่าเคยไหมเดินห้างเฉยๆแล้ววูบอะระวังไว้ด้วยด่าหลายเพจขนาดนี้ อีกคอมเมนต์ของคุณจักรีนะครับ ไม่ใช่เพราะแฟนคลับลุงตะโกนด่าหรอกแต่เพราะแฟนคลับเพจต่างๆที่คุณพาดพิงด่าเขาแหละครับ ด่าคนอื่นดีนักเจอด่าคืน หยุดได้รีบหยุด กระแสจะได้เบาลงเพราะเก่งในโซเชียลนะแต่โดดเดี่ยวในฝูงตีนคนนะครับลองมาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับคนแรกบอกว่าสมน้ำหน้ามันให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวคนถัดมานะครับบอกว่าเวรกรรม คนถัดมานะครับบอกว่าโตแต่ตัวสมองเท่าเม็ดถั่วเขียวทำอะไรไม่รู้จักคิดก็แบบนั้นแหละ แล้วโทษคนอื่นคนนั้นคนนี้คนถัดมานะครับบอกว่าปากพาซวยชัดๆสมสร้างแต่เรื่องจนได้เรื่องสมใจคนถัดมานะครับบอกว่ากฎแห่งกรรมทำงาน คนถัดมานะครับบอกว่าแม่น้องชมพู่ให้ข่าวว่าไม่เครียดแล้ว ไม่ค่อยมีคนด่าก็เพราะแกอยู่เฉยๆไม่ว่าร้ายใครไงทุกคนก็ช่วยอุดหนุนผ้าแกคนถัดมานะครับบอกว่าสมน้ำหน้าอยากหาเรื่องใส่ตัวดีนักคนถัดมานะครับบอกว่าไปห้างโดนด่าถ้าไป หน้าโรงเรียนน่ะคงมีปรากฏการณ์อีกแน่น่ะบักหลอดสองร้อย คนถัดมานะครับบอกว่า ผีบ้าสิรู้ว่าเขาด่าบ่ละคนถัดมานะครับบอกว่าตอนที่คุณตะโกนด่าน่ะขอให้นึกถึงลุงบ้าง ว่าลุงน่ะรู้สึกยังไงคนถัดมานะครับบอกว่า สมควรโดนนะจักรี อีกฝ่ายไปไหนมีแต่คนรักคนถัดมานะครับบอกว่า ดังสมใจแล้วล่ะ ไปไหนทางไหนก็มีแต่คนรู้จักว่าคนนี้คือตัวจุดๆๆคนถัดมานะครับบอกว่า ยายฝากไปขอบใจ เอฟ ซี สาวีด้วยนะขอบคุณอย่างสูงที่ เอฟ ซี สาวีน่ะช่วยกันสาปแช่งคนทำน้องชมพู่และสาปแช่งทุกคนที่มีส่วนรู้เห็น ให้มันวิบัติฉิบหายตายตกตามน้องชมพู่ไปเลยคนถัดมานะครับบอกว่า เอฟ ซี มีแต่ในโซเชียล คนถัดมานะครับบอกว่าสมควรที่โดนพี่เขยเตะปากนะเมื่อก่อนแล้วอ่ะคนถัดมานะครับบอกว่า น้องบอกรักดีสั่งเอ้ย คนต่อมานะครับบอกว่าระวังนะเตรียมใส่เกียร์หมาหลวงพ่อกวยวัดหน้าตั้ง คนต่อมานะครับบอกว่า ใช้สื่อผิดๆนะชีวิตเปลี่ยน คนต่อมานะครับบอกว่าสวัสดีจ้าจริงๆนะตอนนี้น่ะ อะไรไม่เหมือนเดิมแล้วโซเชียลมันเร็วมากจะทำอะไรหรือเขียนอะไรก็ต้องคิดดีๆจ้า ความคืบหน้าล่าสุดกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ซึ่งผ่านมาแล้วหกเดือนแต่ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ขณะที่นางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่และนายอนามัยวงศ์ศรีชาก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติและเปิดร้านขายเสื้อผ้าเพื่อหารายได้เสริมผ่านทางช่องทางออนไลน์ ล่าสุด สิบสอง พฤศจิกายน หกสาม นายนรินทร์ หลาโพหรือน้าแต่ระบุข้อความว่าคดีน้องชมพู่ทำให้ครอบครัวเปลี่ยนไปก่อนที่จะมีคดีก็รักใคร่กันดีแต่เมื่อวันที่เจอร่างน้องชมพู่ยอมรับว่าทุกอย่างเปลี่ยนไป ทุกวันนี้ใช้ชีวิตลำบากมากออกไปในตัวเมืองบางครั้งก็มีคนที่ไม่รู้จักตะโกนด่าทำเหมือนผมและครอบครัวเป็นคนผิด เราในฐานะผู้สูญเสียก็ช้ำใจมากแล้วซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นกับข่าวนี้เป็นจำนวนมากนะครับ คนแรกบอกว่าที่คุณเจอเนี่ยลุงพลเคยเจอมามากกว่านี้อีกแต่ ลุงพลน่ะเล่าว่าตอนนั้นงานของหมู่บ้านไม่มีใครคุยกับเขาสักคนมีแต่ไอซ์ สารวัตรคนเดียวนะที่คุยและเรียกเขากินข้าวคนธรรมนะครับบอกว่าเขาเรียกว่าเวรกรรมค่ะน้าแต่ ทุกเรื่องร่วมมือกันสร้างขึ้นมาเองไม่ใช่เหรอ มันเกิดจากแต่กับสาทั้งนั้นน่ะ หรือว่า ทำให้ลุงพลเสียหายไม่ได้ก็เลยออกมาป่วนทุกเรื่องพวกคุณสร้างขึ้นมาเองทั้งนั้นคนธรรมนะครับบอกว่าสมน้ำหน้าคนจิตใจสกปรกใส่ร้ายพี่เขยไม่คิดว่าพี่สาวจะทุกข์ใจแค่ไหนกรรมชั่วได้สนองคืนพวกแกแล้วก็รับกรรมที่ก่อเถอะอย่าโวยคนธรรมนะครับบอกว่าเวรกรรมนะมีจริงลุงพลก็เคยโดนมาเหมือนกันนะจากลมปากใครบางคน คนธรรมนะครับบอกว่าก็จุดธูปสาบานกับลุงพลไง ลืมแล้วเหรอ ตอนแรกน่ะบอกสงสัยลุงพลไงพอลุงพลยืนยันความบริสุทธิ์ ปักธูปกลับหัวถ้าแกไม่ผิด ไม่ได้ทำขอให้พบเจอแต่สิ่งเจริญเจริญเป็นไงล่ะทีนี้ชะตาพลิกกันเลยทีเดียว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ คนธรรมนะครับบอกว่าเรียกความเห็นใจกับใครนะ น้าแต่ทูบกลับหัวกำลังทำงานหรือเปล่าคะคนธรรมนะครับบอกว่า เขาอ่ะเงียบกันหมดใช้ชีวิตตามปกติ ไม่ได้อะไรแล้ว คนธรรมนะครับบอกว่า ลุงพลก็เคยเจอมาก่อนค่ะเวลาไปไหนมาไหนมีแต่คนมองใช้ชีวิตลำบากมาก คนธรรมนะครับบอกว่าที่ต้องเจอแบบนี้มันก็เพราะปากของพวกเธอเป็นไงล่ะคนธรรมนะครับบอกว่าคิดร้ายกับลุงพลป้าแตนชีวิตเลยเจอแบบนั้นไง บ้านสามหลังใส่ร้ายลุงพลป้าแตนเป็นไงล่ะชีวิตเลยยุ่ง คนธรรมนะครับบอกว่า บักตอนี่ล่ะตัวดีเลย คนธรรมนะครับบอกว่า ลุงพลป้าแตนเจอมาแล้วค่ะตอ ไปห้างลุงยังถูกมองสายตาแปลกๆคนธรรมนะครับบอกว่ากรรมตามสนองทุกวินาทีแล้วทำไว้อย่างไรก็รับไปอย่างนั้น